ย่างหาเห็ดก็ย่างหาง
ตาเท่าทำอะไรอยู่
สาวเบิ่งว่าหาเห็ด
<laughs> ได้เห็ดเยอะไหม
บ่นี่
ไหน โอ้
เห็ดไข่กับเห็ดปวก
เหรอ
เออไปเอาขวดน้ำเปล่ากินนะไป
เหรอ
ขวดน้ำเปล่าเด้อ
จ้ะ ขวดน้ำเปล่านะ ทุกคน ขวดน้ำเปล่า
นั่นผีบอกเด้อ
อยู่ตรงไหน
ที่หน้ารถถึงวะ
เหรอ
นั่นผีบอกเด้อ
อ่า ได้โอเค ขวดน้ำเปล่า ขวดน้ำเปล่านะทุกคน อยู่หน้ารถก็จะมี อันนี้ขวดน้ำ นี่ก็ขวดน้ำ เขาบอกเอาน้ำเปล่าใช่ไหม นี่น้ำแดง เราจะ นี่ไงขวดน้ำเปล่า มันเปล่าจริงไหมทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกให้หมดก่อน นี่ขวดน้ำเปล่า นะ ขวดเปล่า ขวดน้ำเปล่าหรือยังทุกคน ไม่มีน้ำแล้วนะ โอเค ขวดนี้มีน้ำนะ เดี๋ยวเราจะถือไป แอบเอาแอบด้านหลังไว้นะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหนีบด้านหลังไว้ เดี๋ยวเราจะเอาขวดนี้ไปให้ตาเท่า อ่ะ ตาเท่า ขวดน้ำเปล่า
ไม่อ้วน มันเพื่อนเล่นนี่นี่หิวไหม โอ้ย มันมีน้ำนี่นี่
<laughs> เดี๋ยวบอกหนูไปเอาอะไรนะ
ไม่
บอกหนูไปเอาอะไรนะ
ขวดหน้าเปล่า
ขวดน้ำเปล่าได้ลองเทดูสิ
โอ้ยกูอะไรวะภาษาไทยดิ
อ่ะ ลองเทดูสิ
โอ้ยเป็นมันมีน้ำเฮ้ย เปรี้ยวมาไหมเปรี้ยวมาไหม
เอาแล้วอันนี้ขวดน้ำเปล่าไหมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนตัวไว้ใส่ใส่ใส่ซ้ำตัวไม่ไหน
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 อันนี้ขวดมีน้ำ
เออ เนี่ยขวดน้ำเปล่าจำไว้
กดหัวใจด้วยนะ
อืม
ว่า
โอ้มีแหง
หมาก็มาด้วย
มา